สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูกับการเรียนรู้แบบฝึกทักษะงานบ้านกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ความสำคัญของงานเกษตร และประเภทของงานเกษตร จัดทำโดย KruKrit และครูเตย โรงเรียนอนุบาลระยองครับ ความสำคัญของงานเกษตร งานเกษตรเป็นการเพาะปลูกพืชและสัตว์เลี้ยงเพื่อนำพืชและสัตว์เลี้ยงมาใช้ประโยชน์ มนุษย์รู้จักงานเกษตรมาตั้งแต่อดีต เพราะใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิต เช่น ปลูกพืชไว้เป็นอาหาร เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหาร ใช้แรงงานสัตว์ปลูกข้าว หรือลากรถ ดังนั้นในเรื่องของงานเกษตรจึงเป็นสิ่งที่เด็กๆควรจะรู้จัก เพราะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรานะครับ ประเภทของงานเกษตร งานเกษตรมีหลายประเภทดังนี้ 1. การปลูกพืช ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชชนิดใดก็ตามนะครับ จะเป็นปลูกผัก ปลูกต้นกล้วย ปลูกเงาะทุเรียน มังคุด ลำไยนะครับ การปลูกพืชทุกชนิดนะครับ จัดเป็นงานเกษตรประเภทที่ 1 2. การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทใดก็ตาม ต้องหมายถึงสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ เพื่อนำมาทำเป็นอาหารและนำไปด้านการค้าขาย เช่น เลี้ยงหมูเพื่อนำเนื้อหมูไปขายในตลาด เลี้ยงไก่เพื่อนำเนื้อไก่ไปขาย หรือนำไข่ไก่ที่ได้จากไก่ไปขายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ 3. การประมงหมายถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือจับสัตว์น้ำ ดังนั้นถ้าพูดถึงการประมงหมายถึงการที่เราเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะครับ เพื่อนำมาเป็นอาหารหรือเพื่อนำไปในเรื่องของการค้าการขายก็ได้เช่นเดียวกัน ตลอดจนการไปจับสัตว์น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำทะเลก็ตามนะครับ และ 4. การเกษตรผสมผสาน หมายถึงการปลูกพืชและสัตว์ในพื้นที่เดียวกันนะครับ โดยอาศัยพื้นที่เดียวกันทำหลายๆอย่าง เช่น เลี้ยงไก่ด้วย และก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ด้วยกันด้วยนะครับ หรือเลี้ยงปลาโดย ข้างๆบ่อปลานั้นอาจจะเลี้ยงสัตว์อื่นๆนะหรือปลูกพืชผัก อื่นๆผสมไปด้วยในพื้นที่เดียวกัน อย่างนี้เรียกว่าการเกษตรผสมผสานครับ เมื่อเด็กๆได้รู้จักเรื่องของความหมายความสำคัญของงานเกษตรแล้วนะครับ ได้รู้จักประเภทของงานเกษตรแล้ว เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ ให้ทุกคน หยิบแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องของ ความหมายและความสำคัญของงานเกษตร เปิดแบบฝึกหัดหน้า 10 นะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพที่เป็นงานเกษตร เด็กๆสังเกตดูนะครับว่าภาพแรก กลุ่มคนเหล่านี้กำลัง ปลูกข้าว จัดเป็นงานเกษตรหรือไม่ครับ คำตอบคือ ถูกต้องนะครับ ภาพที่ 2 ช่างกำลังตัดผมนะครับ ในร้านตัดผมจัดเป็นงานเกษตรหรือไม่ครับ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ดังนั้นไม่ต้องใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะครับ ภาพที่ 3 เด็กคนนี้เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ ผู้หญิงที่ขายของในร้านสะดวกซื้อ จัดเป็นอาชีพที่เกิดจากงานเกษตรใช่หรือไม่ครับ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ภาพต่อมาเป็นชาวประมงออกไปจับปลาหาปลามาได้นะ ก็มาทำการค้าทำการขาย ลักษณะเช่นนี้จัดเป็นงานเกษตรหรือไม่ครับ คำตอบคือ ถูกต้องนะครับ ใส่เครื่องหมายถูกลงไป ภาพต่อมานะครับ เป็นภาพของการเพาะปลูกพืชเช่นเดียวกัน ดังนั้น การเพาะปลูกพืชเช่นนี้จัดเป็นงานเกษตรใช่หรือไม่ครับเด็กๆ คำตอบคือถูกต้องนะครับ และภาพสุดท้าย มีคนกำลังเลี้ยงไก่นะครับ ในฟาร์มไก่นะการเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้าเพื่อการขายหรือนำมารับประทานอาหารเช่นนี้ จัดเป็นงานเกษตรใช่หรือไม่ครับ คำตอบคือ ถูกต้อง ดังนั้นจากภาพนะครับ เด็กๆพอจะแยกออกหรือไม่ครับว่าภาพใดเป็นงานเกษตรด้วยเหตุผลอะไรและภาพใดไม่จัดเป็นงานเกษตรด้วยเหตุผลอะไร ยากไหมครับเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่ออีกหนึ่งหน้านะครับ เด็กๆเปิดไปในหน้า 11 เรื่องของประเภทของงานเกษตรนะครับ ให้นักเรียนจำแนกประเภทของงานเกษตรโดยเขียนอักษรในแผนภาพให้ถูกต้อง ก่อนอื่นเด็กๆมาอ่านข้อความที่มีให้ตอบก่อนนะครับ ข้อก การปลูกผักบุ้ง ข้อขอการเลี้ยงโคนม ข้อคอการเลี้ยงปลาทับทิม ข้องอการเลี้ยงปลาในนาข้าว ข้อจอ การเลี้ยงกุ้ง ข้อฉอ การเลี้ยงไก่บนบ่อปลาคำนี้มีสระอาด้วยนะครับเด็กๆ ข้อชอช้าง การเลี้ยงเป็ด และข้อซอโซ่ การปลูกข้าวโพด เด็กๆลองมาช่วยกันเติมคำตอบนะครับ ในวงกลมที่มีให้ข้อความแรกกรอบแรกคือการปลูกพืช กรอบข้อความที่2คือการเลี้ยงสัตว์ กรอบข้อความที่3คือการประมง และกรอบข้อความที่4คือการเกษตรแบบผสมผสาน ดังนั้นทั้งหมด4กรอบข้อความนี้หมายถึงประเภทของงานเกษตร เรามาช่วยกันจำแนกประเภทของงานเกษตรโดยเขียนอักษรลงไปในวงกลมแต่ละวงกลมนะครับ ข้อกอการปลูกผักบุ้ง เด็กๆคิดว่าจัดอยู่ในประเภทใดครับ ให้เด็กๆคิดก่อนนะครับ คำตอบคือ การปลูกพืชถูกไหมครับ เพราะผักบุ้งเป็นพืชผักสวนครัว หมายถึงการเกษตรประเภทที่ 1 การปลูกพืช ข้อขอ การเลี้ยงโคนม เด็กๆจัดอยู่ในประเภทใดนะครับ คิดได้หรือยังครับ คำตอบคือ การเลี้ยงสัตว์ ถูกไหมครับ เด็กๆเขียนคำตอบลงไปให้ถูกต้องด้วยนะครับ ข้อคอควาย การเลี้ยงปลาทับทิม การเลี้ยงปลาทับทิม ปลาทับทิมอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ เด็กๆ บนบกหรือในน้ำครับ ถูกต้องนะครับ ปลาทับทิมอาศัยอยู่ในน้ำ ดังนั้นจึงจัดเป็นการประมงนะครับ คำตอบคือการประมง เด็กๆเขียนคอควายในวงกลมการประมงนะครับ ข้ององู การเลี้ยงปลาในนาข้าว การเลี้ยงปลาในนาข้าว เลี้ยงปลาแต่ไปอยู่ในนาข้าว แปลว่าใช้พื้นที่เดียวกัน ทำทั้งสองอย่างถูกไหมครับ ทั้งเลี้ยงปลาด้วย แล้วก็ปลูกข้าวด้วย ดังนั้นจัดเป็นการเกษตรประเภทใดครับเด็กๆ คำตอบคือ การเกษตรแบบผสมผสานนะครับ เด็กๆนำข้ององูไปเขียนในวงกลมให้ถูกต้องด้วยนะครับ ข้อจอจาน การเลี้ยงกุ้ง การเลี้ยงกุ้ง เด็กๆครับ กุ้งเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำครับ ถูกต้องนะครับ กุ้งเป็นสัตว์น้ำดังนั้น การเลี้ยงกุ้งจัดเป็นการประมงนะครับ เด็กๆเขียนข้อจอจานในวงกลมการประมงให้ถูกต้องนะครับ ข้อฉอชิง การเลี้ยงไก่บนบ่อปลา การเลี้ยงไก่บนบ่อปลาอย่าลืมเติมสระอาด้วยนะครับ เลี้ยงไก่แต่อยู่บนบ่อปลา แปลว่าเป็นการทำสองอย่างในพื้นที่เดียวกันถูกไหมครับเด็กๆ ดังนั้นตรงกับประเภทใดของงานเกษตรครับ คำตอบคือ การเกษตรแบบผสมผสานถูกไหมครับ ข้อชอชิงนะครับ ข้อชอช้าง การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงเป็ด เป็ดเป็นสัตว์บกเลี้ยงอยู่บนบก ดังนั้นจึงเป็นการเกษตรประเภทใดนะครับ เด็กๆ คำตอบคือ ประเภทการเลี้ยงสัตว์นะครับ ข้อชอช้างนะครับ อยู่ในประเภทการเลี้ยงสัตว์ และข้อซอโซ่ การปลูกข้าวโพด การปลูกข้าวโพด ดังนั้นข้าวโพดเป็นพืชถูกไหมครับ จึงจัดอยู่ในประเภทแรกก็คือประเภทของการปลูกพืช เด็กๆจำแนกประเภทของงานเกษตรได้ครบหมดทุกข้อแล้ว สรุป การปลูกพืชได้แก่ข้อกอไก่ถูกไหมครับ เป็นการปลูกผักบุ้ง และข้อซอโซ่เป็นการปลูกข้าวโพด การเลี้ยงสัตว์ได้แก่ข้อขอไข่คือการเลี้ยงโคนม และชอช้างคือการเลี้ยงเป็ด การประมงได้แก่ข้อคอควายคือการเลี้ยงปลาทับทิม และจอจานคือการเลี้ยงกุ้ง ก็คือเลี้ยงสัตว์ที่เป็นประเภทสัตว์น้ำ รวมทั้งจับสัตว์น้ำมาเพื่อการทำเป็นอาหารหรือการค้าการขายก็จัดอยู่เป็นการประมงเช่นเดียวกันนะครับ และการเกษตรแบบผสมผสานได้แก่ข้ององูคือการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะทำสองอย่างในพื้นที่เดียวกัน และข้อฉอชิงคือการเลี้ยงไก่บนบ่อปลา คือทำสองอย่างในพื้นที่เดียวกันจัดเป็นการเกษตรแบบผสมผสาน ยากไหมครับเด็กๆ วันนี้ทำแบบฝึกหัดแค่2หน้าก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ